ช่วงกิจกรรมเก็บขยะ เรามาดูกัน ว้าว แล้วค่อยไปล้างมือนะ
พอแล้วลูกวาง มา พอยังครับ มา
เดี๋ยวไปล้างมือก็ได้ ตักน้ำมาล้างมือ ช่วงรดน้ำต้นไม้ รดน้ำตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาน้ำในอ่าง ในอ่างมี อุ้ย มีปลาหางนกยูงเยอะเลยอะ เห็นหรือเปล่า ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย อู้ เต็มอ่างเลย เอารดยัง รด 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 เออ เก่งมาก ไม่เอาขันแหละ ไอ้นั่นมันใหญ่ไป มันใหญ่ไป ขันพอดีแล้วเนาะ ใช่ไหมคูเปอร์ เดี๋ยวเราทำคลิปสั้นก็พอ ยาวไป
มาเลย
โอเค อ่ะ เก็บ อ่ะ ทีนี้